วันนี้ณวัดป่าดานวิเวก ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เชิญผ้าไตรพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปถวายแด่พระสงฆ์ในงานบุญประเพณีบุญประทายข้าวเปลือก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของชุมชน กำหนดจัดในวันขึ้น แปด ค่ำเดือน สาม ของทุกปี ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายอำพลกิติอำพลองคมนตรี และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมในพิธี โอกาสนี้ประธานองคมนตรีมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่โรงเรียนต่างๆ เพื่อนำไปประดิษฐานและมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน สามร้อย ชุดแก่ราษฎร และผู้สูงอายุในอำเภอโซ่พิสัย วัดป่าดานวิเวกเป็นวัดในโครงการพุทธสถพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้วัดป่าดานวิเวกเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจแก่พุทธศาสนิกชน ให้เกิดศรัทธาในการร่วมมือที่จะรักษาป่าไม้และรับประโยชน์จากป่าโดยไม่กระทบสภาพธรรมชาติ